อึก ฉันปวดหัวจังเลยไอ้ห่า พารา2 เม็ดหน่อยสิ ฉันเป็นไข้หรือเปล่า เอ๊ะ เมียว เกิดอะไรขึ้น สัตว์ลึกลับที่ถูกเราจับมาได้จู่ๆมันก็บ้าขึ้นมา ตอนนี้น่าจะเงียบลงบ้างแล้วล่ะ ฉันไม่ได้เล่นเกมอยู่ที่บ้านหรอกเหรอ ทำไมถึงกลายแบบนี้ล่ะ และฉันเป็นตัวห่าอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ แม่นางคนนี้เป็นใคร ระบบได้ค้นพบ host แล้ว เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดใช้งาน ระบบ host เกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะเนี่ย เอ๋โปรไฟล์นี่ดูเหมือนสาวหน้าเจี๊ยะที่อยู่นอกกรงนะ ฉันควรจะ โอ้ ฉันสนใจโปรไฟล์แม่สาวน้อยคนนี้เข้าแล้ว ไหนขอดูหน่อยสิ นี่คือค่าสถานะของเธอหรอกเหรอ ฉันก็เหมือนกระดานหมากรุกที่ชี้ชะตาและค่าสถานะ ฉันเกิดใหม่และอยู่ในเกมเหรอ โปรดเลือก host ของคุณเป็นพันธมิตร หากล้มเหลวระบบจะทำการเปิดโหมดทำลายล้างตัวเอง พันธมิตร กับเธอฉันต้องทำอย่างไร ตรวจพบว่า host กำลังจะออกจากระยะไป เมื่อ host ออกจากพื้นที่ โหมดทำลายตัวเองก็จะเปิดใช้งาน 10 9 8 7 ว้ากอย่าไป ฉัน แม่สาวน้อยโปรดกลับมาที เอ๊ะ ใครกำลังเรียกฉันกันนะ ฉันเนี่ยแหละ โอ้ คุณสามารถพูดได้ด้วย ไม่เป็นไร มาเจรจากันเถอะนางหนู คุณเป็นอัจฉริยะอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับการบ่มเพาะ ตั้งแต่เราได้พบกัน นี่แหละคือโชคชะตา ดังนั้นฉันจะให้พรแก่คุณ พรเหรอ ถ้าให้ฉันเดา เป็นไปได้ไหมให้ฉันช่วยคุณ คุณจะให้ทักษะการต่อสู้ระดับตำนาน การต่อสู้ในตำนานแก่ฉันหรือไม่ ใช่แล้วใช่แล้ว คุณพี่สาวแสนดี คุณฉลาดมาก ถ้าอย่างนั้นคุณจะให้ฉันออกไปได้หรือไม่ ไม่ เอ๊ะ ไอสัตว์ ฉันอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว นี่คือคำโกหกที่เด็กมันยังรู้เลย ฉันไม่เชื่อคุณหรอกนะ และผู้อาวุโสลีต้องการให้คุณเป็นส่วนผสมบางสิ่งในการทำยา หากมีอะไรเกิดขึ้นกับส่วนผสม ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของฉัน อะไรนะ เป็นส่วนผสม เป็นไปได้ไหมว่าฉันจะตายเร็วๆนี้ เฮ้อ คุณน่ารักและคุณก็พูดได้ ขวดยาพิษนี้ฉันเตรียมไว้ให้แล้ว และคุณสามารถใช้มันได้ ตรวจพบว่า host กำลังจะออกจาก ฉันกำลังจะตาย รายการของพันธมิตรตรวจพบ คุณต้องการจะรับหรือไม่ เอ๋ พร เฮ้อ สิ่งที่เรียกว่าพรเป็นเรื่องโกหก บู่เฟิงหยาง แกกล้าได้ยังไงถึงมาที่นี่ ผู้จัดการฉันถามแกว่า เมื่อวานผู้อาวุโสลีขอให้แกไปกับเขา ทำไมแกไม่ไป ฉันยุ่งมากๆและมีหลายสิ่งที่ต้องทำ ไร้สาระ แกกำลังปฏิเสธคำสั่ง ผู้อาวุโสลีเป็นถึงผู้อาวุโสสูงสุดภายใน แกควรเจียมตัวบ้างนะ ถ้าหากได้ร่วมงานกับผู้อาวุโส คนอื่นอยากได้แต่แกทำไม่ได้ ใช้ฉันเป็นภาชนะหรอ นั่นคือพรหรอ แกรู้ได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นให้ฉันบอกความจริงกับแกไหมล่ะ แกน่ะเป็นเพียงศิษย์ฝ่ายนอกเท่านั้น แกจะทำอะไรได้ ทำไมแกไม่เพียงแค่มาเป็นภาชนะ แกอาจจะมีประโยชน์อย่างน้อยก็ แม้ว่าฉันจะเป็นเพียงแค่ศิษย์ฝ่ายนอกฉันก็ภูมิใจ โปรดคำนึงถึงการกระทำของคุณด้วย นางนี่ แกกล้าดียังไง ฉันจะสอนแกเองในนามผู้อาวุโสของแก ความสามารถแค่นี้แกยังกล้ามาคุยกับฉันอีกไหม มันแย่มาก ฉันไม่สามารถชนะเขาได้เลย พิษที่ฉันใช้ในการฆ่าตัวตาย ก็มอบให้เจ้าตัวเล็กนั้นไปแล้วด้วย ต่อหน้าผู้อาวุโสลีแกก็เป็นแค่สุนัขเท่านั้น หากแกเชื่อฟังเขาก็จะไม่ทรมานแก แต่เนื่องจากแกไม่เชื่อฟัง เขาจะแจ้งให้แกกราบ อะไรจะแย่ไปกว่าการตาย ไม่นะ ฉันไม่สามารถป้องกันสิ่งนั้นได้แน่ ด้านซ้ายเคลื่อนที่ไปข้างหน้าสองขั้น ลบ เอ๋ นั่นใคร เวรเอ้ย นั่นมันฟลุก แกยังกล้าเมินฉันต่ำเหรอนางนี่ ก้มลง ก้าวไปข้างหน้า แบบนั้นแหละ ก้าวไปข้างหน้าอีก แกทำได้อย่างไร ผู้จัดการพูดถูก พายุหมุนเป็นเพียงทักษะพื้นฐานเท่านั้น เหตุใดจึงมีผลดีอย่างมากในการใช้ทักษะนี้ ไม่น่าแปลกใจที่คุณปฏิเสธผู้อาวุโสลี เพราะแกมีคนอื่นที่สอนแกอยู่แล้ว ไม่ ฉันไม่มีใครสอน ผู้จัดการ ฉันขอให้เราลืมเรื่องนี้ไปเลยได้ไหม ฉันไม่มีใครสอนหรอกนะไอ้แก่ แม้ว่าฉันจะปล่อยแกไป แต่ผู้อาวุโสลีจะต้องไม่ปล่อยแกไปหรอก ภาวนาไปเหอะ ผู้อาวุโสลีจะไม่ทำแบบเดียวกับฉันหรอกนะ ขอให้โชคดี ฉันสามารถถามได้ไหมว่าผู้อาวุโสคนไหนได้ช่วยฉัน คุณสามารถแสดงตัวได้ไหม ทำไมล่ะแม่สาวน้อยคนสวย คุณลืมฉันไปแล้วเหรอแม่สาวน้อย ฉันสามารถคุยผ่านจิตกับเธอได้นะ นั่นเป็นคนเหรอ คุณกลายเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไร ฉันก็แค่กินยาที่คุณให้ฉันมา และฉันก็กลายเป็นแบบนี้ ฮะ อะไรนะ เหมียว ยาพิษอร่อยมากเลยเหมียว เกิดอะไรขึ้น บู้เฟิงหยานมอบความดีเด่นครั้งสุดท้ายให้แก่คุณตอนนี้ คุณสามารถโอนความคิดเห็นของคุณไปให้เธอ พูดคุยกับเธอผ่านจิตใจ ความต้านพิษ หลังจากบริโภคพิษ คุณสามารถได้รับภูมิคุ้มกันพิษ และสามารถกินพิษได้ นี่คือเงาของโคลนนิ่ง ฉันสามารถใช้โคลนนิ่งของฉันเพื่อคุยกับคุณได้ นี่มันเป็นความสามารถของระบบ แต่ฉันไม่สามารถบอกกับเธอได้ มันดีมากเลย ที่คุณไม่เป็นไร ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะไม่ยอมตายง่ายๆหรอกนะ ฉันจะไม่ลืมบุญคุณความช่วยเหลือของคุณในครั้งนี้ คุณได้โปรดออกไปจากที่นี่ดีกว่า ถ้าเกิดฉันหายไปจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณหรอ ฉันทำให้ผู้อาวุโสลีขุ่นเคือง ฉันยังออกจากตระกูลไม่ได้ ฉันสามารถซื้อเวลาให้คุณหนีไปได้ เธอจะต้องไม่เป็นไร เชื่อฉันสิ ส่วนเรื่องไอ้แก่ลี เธอไม่ต้องกังวล ฉันอยากจะถามคุณ คุณเชื่อใจฉันไหม ตูตายแน่เลย บู้เฟิงหยานกล้าปฏิเสธคำเชิญของฉันเหรอ เธอเป็นแค่ศิษย์ภายนอก เธอคิดว่าเธอเป็นใคร หากผู้อาวุโสลีเรียกเธอมา เธอควรรู้สึกเป็นเกียรติและรีบมาทันที ว่าไหม มันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม ฉันชอบความหยิ่งทะนงแบบนั้น ทำให้ฉันรู้สึกสนุกขึ้นมา สนุกกับการจัดการพวกเขามากขึ้น ใช่ ข้าพูดผิด เนื่องจากเธอไม่มา ฉันก็จะไปหาเธอเอง นี่คือจุดฝึกอบรมของฉัน ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ ฟู่กลิ่นหอมของผู้หญิงช่างหอมหยดย้อยจริงแท้ โอ้ ใช่ มีรายละเอียดเพิ่มเติมไหม ไหนดูสิ ภัยพิบัติ ไม่มีใครรู้ว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ผู้เล่นทุกคน เคลียร์ภารกิจแบบนี้จริงแท้แน่นอน การลุกรานของเผ่าปีศาจ การฟื้นคืนชีพของราชาเทพปีศาจ ทั้งหมดนี่มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภัยพิบัติ ทั่วโลกจะตกอยู่ในความโกลาหล ไม่ ฉันต้องหาวิธีเอาตัวรอด เจ้าตัวน้อย ฉันเตรียมน้ำไว้ให้อาบแล้ว เรามาอาบน้ำด้วยกันเถอะ อื้อหือ เบิ่มเบิ่มคือลือ อะจุย มันเบิ่มจริงๆเลยครับ อิจฉาโว้ย สิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับผู้มีพระคุณฉัน คุณกังวลเกี่ยวกับไอ้แก่ลีใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อใจคุณหรอกนะ แต่ฉันกลัวว่าฉันจะแย่เอาได้ และฉันอาจจะทำให้คุณผิดหวังก็ได้ ไม่ต้องกังวล ตามคำบอกเล่าของคุณ ไอ้แก่ลีสูงกว่าคุณสองขั้นใช่ไหม ใช่ ในระบบของฉันมี 10 ขั้นการบ่มเพาะ ของบูเฟิงหยางเป็นเพียงขั้นแรก เพราะเธอเป็นศิษย์ฝ่ายนอก เธออยู่แค่ขั้นเริ่มต้นเท่านั้น แต่ไอ้แก่ลีมาถึงขั้นที่ 3 แล้ว ซึ่งเป็นหัวกะทิขั้นยอด ขั้นหัวกะทิ ขั้นกลาง ขั้นผู้แรกเริ่ม ทักษะที่สำคัญสำหรับการสอนศิษย์ฝ่ายนอก ดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไร เป็นทักษะที่โคตรจะไร้เทียมทานสำหรับการบ่มเพาะ ด้วยความสามารถของเธอ หากเธอมีทักษะการฝึกระดับสูง เธอก็จะแข็งแกร่งขึ้นได้เร็วยิ่งขึ้น น่าเศร้า ระบบไม่เคยให้เทคนิคการบ่มเพาะใดๆกับฉันเลย ดูเหมือนว่าฉันคงต้องคิดหาวิธีอื่น ฉันอาบน้ำเสร็จแล้ว แสดงให้ฉันเห็นว่าคุณได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง เมื่อผู้เล่นเริ่มเกมเป็นครั้งแรก พวกเขาสามารถเรียนรู้ได้เฉพาะขยะหรือเทคนิคปกติ แต่ด้วยความชำนาญและการฝึกฝน ความเข้าใจที่ดีขึ้น พวกเขาสามารถฆ่ามอนสเตอร์ที่อยู่เหนือระดับของตัวเองได้ เป็นไงบ้าง อึ้งแดกไหมละมึง โอ้ ไม่อะ ฉันจะสอนทักษะการต่อสู้บางอย่างให้คุณ อย่างนั้นอย่างนี้นะ คำพูดของคุณทำให้ฉันกระจ่างขึ้น ฉันได้เรียนรู้มากเลย ใช่แล้ว ใช่แล้ว จะดีที่สุดถ้าคุณเข้าใจคำพูดของฉัน ไม่ รีบปิดจมูกของคุณซะ เอ๋ กล้าต่อต้านฉัน และก็ยังกล้าปล่อยสัตว์วิญญาณให้ฉันจับมาได้อีก ฉันจะสอนบทเรียนให้คุณ เป็นผู้อาวุโสลีเขาเจอทางมาที่นี่ ทันเวลาพอดี ฉันจะบอกทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องรู้ ส่วนที่เหลือขึ้นอยู่กับคุณแล้ว เอ๋ ใช่แล้ว คุณคือผู้มีความสามารถ ไม่ต้องกังวล หมอกนี่จะไม่ฆ่าคุณ มันชื่อว่าหมอกแห่งกาม ให้เราสนุกกับเวลาความสุขในครั้งนี้ อะไร เพียงแค่ฟันครั้งเดียวผู้อาวุโสลีก็ล่าถอยได้ คำสอนของเจ้านั่นมีประโยชน์ เธอไม่ถูกวางยาพิษ เธอเตรียมการแล้วก็คาดการณ์ไว้แล้วว่าฉันจะมา และการฟันเมื่อครู่ก็แข็งแกร่งกว่าศิษย์ฝ่ายนอกมาก แต่ถ้าคุณคิดว่าจะเอาชนะฉันด้วยวิธีนี้ แสดงว่าคุณไร้เดียงสาเกินไป เฮ้อ เคล็ดลับเด็กๆ ทักษะดาบสองคมที่มอบให้แก่ศิษย์ฝ่ายนอกนั้น ช่างงดงามเหลือเกิน เธอช่างพิเศษจริงๆ <coughs> แย่แล้ว เธอหายใจในหมอกพิษ ถ้าคุณไม่กินยาแก้พิษ โฮสต์จะล้มลงใน 5 นาที 32 วินาที หลังจากนั้นเลือดจะเดือดใน 9 นาที 32 วินาทีต่อมา ร่างกายจะระเบิดเป็นโกโก้ครันช์และเธอจะตาย ฉันยอมรับว่าเธอมีความสามารถอยู่พอตัวเลยล่ะ แต่น่าเสียดายที่เราสองคนต่างกันโดยสิ้นเชิง คุณรู้ไหมว่าช่องว่างระหว่างฉันกับคุณอยู่ตรงไหน ผ่าตัดทำลายคลื่นทะเล ชิ ฉันละเกียจพวกตัวร้ายในมังงะต่างโลกชิบเลย เฮ้ยเฮ้ยระวังคำพูดหน่อย ท่านผู้นั้นอุตส่าห์วาดข้าออกมาหล่อเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงเลยล่ะ ชักจะพูดมากไปหน่อยแล้วสิ มาต่อกันเลยสิ ไม่สามารถหยุดฉันได้สินะ ฉันยังไม่ได้ใส่เต็มข้อล่อเต็มน่องเลยนะ ร่างกายฉันมัน ร่างกายของคุณร้อนมากเลยใช่ไหมล่ะ หลังจากนั้นขอให้ฉันทำให้คุณผ่อนคลายเอง คุณไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป ถ้าคุณมากับฉันอะไรมันก็ง่ายขึ้น ปล่อยเขาไปแบบนั้นไม่ได้ ต้องมีทางที่จะเชื่อมช่องว่างระหว่างพวกเขา เอ๊ะ ไม่ต้องกังวล ฉันไม่ฆ่าคุณหรอก ตาเถ บ้าเอ๋ย คุณเป็นอะไรไหม ให้ตายสิ ฉันเจ็บเจียนตายเลย ฉันคิดว่าฉันฟันโดนแมลงวัน ที่ไหนได้มันเป็นอสูรตัวนั้น อย่ามายุ่งกับสัตว์อสูรตัวนี้นะ ยังคงที่จะต่อต้านอีกไหม ไม่สำคัญหรอก เพราะว่าถ้าคุณเชื่อฟัง ฉันก็จะไม่สนุกสิ คงจะน่าเบื่อแย่เลย ฉันจะปกป้องคุณอย่างแน่นอน อย่ารีบร้อน จากนี้ไปโปรดฟังฉันอย่างละเอียด แต่ตอนนี้เรา ขั้นตอนเบี่ยงเบนความสนใจ อะไร หลบ บังเอิญหลบได้หรือไง ตั้งดาบแนวราบ หนึ่งดาบ อะไร เธอทำการเคลื่อนไหวดาบของฉัน เธอไม่ได้โดนพิษเหรอ ก่อนหน้าเขา ทักษะความสามารถนี้สามารถรับรู้ถึงอันตรายล่วงหน้า ฉันประเมินคุณต่ำเกินไปจริงๆ แต่เมื่อเทียบกับฉัน คุณยังไม่พอหรอก คนอะไรโม้เก่งชิบหายเลย ฉันเป็นลูกศิษย์หัวหน้านิกายภายใน ฉันจะสูญเสียเพียงนิกายภายนอกหรือไม่ ถอยสองขวา บูเฟิงหยางไม่รอคำแนะนำโดยสิ้นเชิง เธอตอบสนองโดยสัญชาตญาณของเธอ ฉันจะไม่ต้องการความเมตตาของคุณ ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณไปทำร้ายอสูรตัวนั้น เวรเอ้ย คุณยังสามารถโจมตีได้หรือไม่ ได้ 10 วินาที ไม่ อย่า มองฉันสิหน้าปลาจวด รวบรวมพลังไว้ที่ดาบ พลังทางวิญญาณของเขาไม่มีแล้ว นี่เป็นโอกาสเดียวของเรา 5 วินาที มาเลย ใช้ระเบิดที่รุนแรงที่สุดของคุณ ระเบิดที่แข็งแกร่งที่สุดของเรา ไปตายให้หนอนแดก อะเอือตายยังเขียด ช่วย host เสร็จสิ้นการเคลื่อนไหวขั้นสูง และตอนนี้เปิดฟังก์ชันใหม่ เป็นไง เป็นไง ดีขึ้นไหม โอ้ มันช่วยฉันได้เยอะเลย ฮ่าฮ่าก็แน่อยู่แล้ว เฮ้ย เลือดของฉันได้ผลจริงๆ ค่ะ แขนของคุณ เลือดมันพุ่งแล้วไอ้ห่าอาจีลืมรู้สึก อากมา มันเจ็บ เดี๋ยวฉันหาผ้าพันแผลมาก่อนสิ ผูกโบให้หน่อยดีไหม ฟู่ในที่สุดมันก็หยุด เดินเดินตื่นได้แล้ว หืม เสียงใครมาปลุกอะ เกิดอะไรขึ้น มันคือการปลุกเรารีบไปกันดีกว่า ลูกศิษย์ทุกคนมีคบเพลิงแห่งชีวิต ต้องมีใครสักคนพบว่าคบเพลิงแห่งชีวิตของพี่ลี่ได้หายไปแล้ว วงเวทอาคมที่สลักอยู่ในคบเพลิงแห่งชีวิต จะแสดงตำแหน่งของเจ้าของในคร่าวๆ ฉันกลัวว่าพวกเขาจะพบเราในไม่ช้า หอคอยแห่งดาบใหญ่ ผู้เฮ่าเฟิง บู้หวู มันคือใครที่ทำ มันฆ่าลูกศิษย์ที่รักของชายชราในนิกายเฉินหวูของด้วยวิธีใดกัน บ้าจริงๆ มันหนีไปแล้ว อาจารย์ แกเจออะไรไหม มีคนบอกว่าไอ้น้องชาย ชอบรังแกศิษย์ฝ่ายนอกอยู่คนนึง และเขาอาจจะมาหาเธอเป็นพิเศษในวันนี้ แล้วเธอชื่ออะไร ดูเหมือนจะเรียกเธอว่าบู้เฟิงหยาน เขาเป็นพ่อครัวของฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน มันอาจจะเป็นศัตรูที่เกลียดเขา และทำร้ายลูกศิษย์ของฉันก็เป็นได้ ผ่านคำสั่งของฉัน ลูกศิษย์ของนิกายให้ไล่ล่าฆาตกรและฆ่ามัน หากบุคคลนี้สามารถฆ่ารุ่นพี่ลีได้ การบ่มเพาะของเธอ อย่างน้อยมันก็ต้องอยู่เหนือการรวบรวมแนวคิดศิลปะ ศิษย์เราจะสู้ได้อย่างไร หากใครก็ตามที่สามารถหาเบาะแสเกี่ยวกับฆาตกรได้ ฉันบูเฟิงหัวจะให้รางวัลหินวิญญาณ 500 ก้อน มีส่วนในการสังหารฆาตกร และให้รางวัลร้านค้าขุมทรัพย์วิญญาณ มีส่วนในการจับฆาตกร ให้รางวัลเป็นขุมทรัพย์วิญญาณ super grade แถมเราก็จะยอมรับบุคคลนี้เข้าสู่นิกายภายใน เพื่อฝึกฝน บู้เฟิงหยานเป็นเพียงรากฐานของสวะ การกันร่างกาย และไม่ควรเป็นปัญหา หากเราค้นหาภายในนิกาย หากมีอะไรเกิดขึ้น ผู้เฒ่าจะรีบมาสนับสนุนเราโดยเร็วที่สุด สิ่งเดียวที่ฉันกังวลคือควรทั้งหมดได้หายไปแล้ว ท้ายที่สุดหลังจากเราสังหารสาวกภายในแล้ว นิกายก็จะไม่เสียเธอไป อ้ามรีบป้อนเข้าปากเร็ว เอ๊ะ นั่นใคร มันคือบู้เฟิงหยาน ไหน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  เธออยู่ใกล้ๆโดยไม่คาดคิด เราจะรวยแล้วโว้ย
ของเราทุกคนของเราทุกคน
คุณรู้จักไหม ดูเหมือนจะได้เห็นเธอ บู้เฟิงหยาน ผู้เข้าเฟิงเสนอรางวัลสำหรับการสังหารผู้ฆ่าพี่ลี ถ้าเจ้าไม่อยากทนทุกข์ก็ยอมจำนนซะ มิฉะนั้นความงามเล็กๆน้อยๆที่สีชมพูอ่อนๆเช่นนี้จะไม่ดีหากต้องทำร้ายคุณ ฮะ คุณต้องการที่จะทำมันเหรอ เราเป็นศิษย์ภายใน แกกล้าหันดาบใส่ฉันงั้นเหรอบู้เฟิงหยาน แล้วไง ไอ้พวกมดปลวก โอ้ย ไม่น่ามาหาเรื่องเลยเรา ชนะพวกมันได้ง่ายๆเลย พวกมันทั้งหมดอ่อนเกิน ฮันแน่ มันเป็นผลของเอฟเฟกต์ใหม่ คุณชอบมันไหม คุณสมบัติใหม่ เปิดใช้งาน รายการฝึกฝน เทคนิคดาบส่วนเฟยระดับสูง แบบฝึกหัดเบื้องต้นสำหรับสาวกของนิกายเฉินหวู ดาบจันนี่ซันที่ยอดเยี่ยม ระดับสูง หนึ่งในเทคนิคขั้นสูงของสาวกของนิกายเฉินหวู แบบฝึกหัดและเทคนิคทั้งหมดที่ฉันได้เรียนรู้จากผู้เฟิงหยาน จะแสดงที่นี่ ฉันสามารถใช้ทักษะทั้งหมดในระบบได้โดยตรง และยังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ และปรับปรุงวิธีการต่อสู้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดได้อีกด้วย เข้าใจแล้ว คุณต้องการให้ฉันต่อสู้ และฝึกทักษะระดับเริ่มต้นเพื่อที่จะสอนฉัน แม้แต่การฝึกทักษะธรรมดาก็สามารถเปลี่ยนความเสื่อมให้กลายเป็นเวทมนต์ได้ เหตุผลที่คุณได้รับอนุญาตให้ต่อสู้กับระดับผู้เริ่มต้นพวกนั้น เป็นเพราะเราทั้งคู่ไม่สามารถฝึกทักษะการต่อสู้ที่ทรงพลังได้มากกว่านี้ <laughs> ปรากฏว่านี่คือช่องว่างระหว่างคนธรรมดาและผู้เชี่ยวชาญ ลืมๆมันไปเหอะตราบใดที่คุณมีความสุขอะนะ เยี่ยม เกิดอะไรขึ้น เอ้า จู่ๆก็นั่งแล้ว โอ้โห นั่นมันอะไรกัน อาศัยคำแนะนำจากคุณ ฉันได้ตระหนักถึงบางอย่างในหัวใจของฉัน และฉันก็ทำมันได้สำเร็จ รอสักครู่ไม่เป็นไร ตัวละครนี่ควรเป็นตัวต้นแบบของตัวเอก สร้างโครงสร้างสำหรับจิตวิทยาสำหรับตัวคุณเอง ถ้าคุณทำได้โปรดรักษามันไว้ พูดสั้นๆก็คือต่อสู้ให้เต็มที่แบบนี้ ประเด็นคือคุณต้องปรับปรุงอย่างรวดเร็วผ่านการต่อสู้จริง ใช่ โอ้ย แก่แล้วมันก็ปวดหลัง โอ้ย ใครน่ะ เดินมาพร้อมกับออร่าสีดำแบบนี้ ตัวร้ายหรือเปล่า โอ้ นั่นเขาดีดอนลิน ไอ้แก่ตัวประกอบนี่ใคร เขาเป็นผู้คุมกฎของนิกายภายใน และผู้รับผิดชอบในการดูแลปฏิบัติของสาวกของเรา เขาแข็งแกร่งมาก ฮ่าฮ่า ผู้คุมกฎหลินและผู้อาวุโสเฟิง ฝีมือของพวกเขานั้นอยู่ใกล้เคียงกันมาก เขาเคยดูแลพี่ชายหลี่อย่างดีดี และเขาก็ได้รับการพิจารณาให้เป็นอาจารย์ครึ่งแรก เขาจะไม่ปล่อยพวกแกไปแน่ รู้ถึงความน่าเกรงขามแล้วหนาว่าเปล่า เอ๊ะ ไม่น่ากลัวเลยอะ ฆ่าแม่งเลย ผู้หญิงตัวก็ไม่เว้น ฉันได้ยินว่าผู้มีเวทมนต์คนหนึ่งอยู่ที่นั่น และฉันก็ว่ามันน่าทึ่งมาก ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น ผู้คุมกฎระดับการบ่มเพาะน่าจะต่ำกว่าผู้อาวุโสหนึ่งขั้น แต่คนนี้แข็งแกร่งมาก นิกายเฉินหวูยังซ่อนผู้เชี่ยวชาญไว้มากแค่ไหนกัน ขอโทษทีนะ จิตใจของฉันสับสนไปนิดหน่อย และฉันไม่ได้เตรียมตัวให้ดี ว่าไงนะ ฉันเพิ่งรอดมาได้และฉันก็ไม่ต้องการที่จะตายที่นี่ แต่คนนี้ ฉันกลัวว่าไอ้แก่นี่จะไม่ใช่ศัตรูที่จัดการได้ง่ายๆ ผู้อาวุโสเฟิง เป็นยังไงบ้าง เอาละปล่อยให้ผู้คุมกฎจัดการมันเถอะ ฉันมั่นใจเขา ปรากฏว่าคุณสามารถใช้ทักษะดาบฟื้นฟูได้จริงในขอบเขตดังกล่าวได้ แม้แต่ลีเทียนเหินยังทำทักษะนี้ไม่ได้ และรากฐานการบ่มเพาะของแกเพิ่งได้รับการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัด การที่สามารถฟันฝ่าการต่อสู้ได้จริง แสดงให้เห็นว่าความสามารถและอารมณ์ของแกนั้นยอดเยี่ยม ก็ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับการฝึกสอนเด็กในนิกายแล้ว ใครช่วยอะไรไม่ได้ แค่อยากจะบอกว่า ตอบฉันมา แกกำลังคบหากับคนภายนอก โดยมีเจตนาที่เป็นอันตรายต่อนิกายเฉินหวูหรือไม่ ไม่ มันเป็นเพราะพี่ชายลีที่ต้องการฉัน ฉันก็เลยปฏิเสธไป ถ้าฉันไม่ฆ่าไอ้แก่ลีมันก็ฆ่าฉัน แล้วจะให้ฉันอยู่นิ่งๆให้มันทำร้ายหรือไง เอ๊ะ นี่คือจี้พันดาวของพวกศิษย์ภายใน มันเป็นทักษะที่ทรงพลังมาก ไม่มีทางโต้กลับ ถูกต้อง แค่ตอนนี้ ภารกิจเพิ่มเติม งาน การศึกษาพิเศษ เผยแพร่สำหรับบู้เฟิงหยานหรือไม่ งาน มันคืออะไร ภารกิจเพิ่มเติม งาน คำอธิบายงาน โดยไม่คำนึงถึงพื้นที่ของหลินกู ที่จริงแล้วเขาตั้งใจที่จะสอนบู้เฟิงหยานเทคนิคเล็กน้อยของทักษะของภายใน หลินกูควรเป็นชื่อของผู้คุมกฎหลิน ตามความหมายของคำอธิบายของระบบงานนี้ เป็นไปได้ไหมว่าผู้คุมกฎหลินเป็นคนไร้ความปราณีบนพื้นผิว แต่ในใจของเขาเขาไม่มีเจตนาร้ายต่อบู้เฟิงหยานแล้วลองเอาชนะ นั่นเสียงคุณ สังเกตการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างระมัดระวัง นี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณในการเรียนรู้ทักษะของภายใน เฮ้ เอาจริงดิ ใช่ของคุณต้องการให้ฉันฝึกฝนผ่านประสบการณ์ต่อสู้ที่แท้จริง น่าเสียดายที่ฉันเกือบสูญเสียจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของฉันไป ฝีมือยอดเยี่ยมจริงแล้วฉันไม่สงสัยเลยว่าเขาจัดการกับลีเทียนหนได้อย่างไร ย่า มันเป็นเคล็ดลับที่ฉันเพิ่งเคยใช้ แม้ว่าพลังจะแย่กว่านั้นมาก แต่ในช่วงเวลาสั้นๆ ยังมีแรงอยู่มาก เฮ้อความเข้าใจของเธอมากกว่า 90% ของสาวกทั่วไป เพียงพอแล้วถ้าฉันสงบสติอารมณ์ ถ้าฉันสงบสติอารมณ์และสังเกตการเคลื่อนไหวของผู้คุมกฎหลิน ดูเหมือนจะพอทำได้ ตามที่คาดหวังของคุณ ฉันยังห่างจากความเข้าใจนี้มาก อยากโดนช้อนแกงว่ะ ภารกิจเพิ่มเติม งาน บู้เฟิงหยานได้ยอมรับภารกิจและปลดล็อกมันหลังจากเสร็จสิ้นทักษะเฉพาะ host ไม่มีทาง ผู้คุมกฎหลินใช้ทักษะมากกว่า 10 กระบวนท่า แต่เธอไม่แพ้เลย หุบปากไปเถอะจะตายอยู่แล้ว งานเสร็จสมบูรณ์ เยี่ยมมากไปที่รางวัล ภารกิจเพิ่มเติม เพิ่มจี้พันดาวลงไปในโปรแกรมแล้ว ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพเพียงคลิกเดียวหรือไม่ นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วยเพียงคลิกเดียว ฟังก์ชันนี้สะดวกเกิน แบบนี้มันก็ต้องจิ้มไปเลย ทักษะพิเศษของ host การเปลี่ยนแปลง เห ลินกู คุณกำลังขัดขืนหรือ เอ๊ะ ผู้อาวุโสเฟิงมาแล้ว หยุดทั้งหมด อาจารย์ อาจารย์ก็อยู่ที่นี่ด้วย คุณหมายความว่าอย่างไรหยุด ผู้หญิงคนนี้ร่วมมือกับศัตรูต่างชาติและสังหารหัวหน้าสาวกของนิกาย มันไม่น่าเสียดายที่จะฆ่าเธอ เขาเป็นผู้อาวุโสใช่หรือไม่ เขากล้าพูดด้วยน้ำเสียงนี้ได้อย่างไร ผู้เฒ่าเฟิงแข็งแกร่งอยู่เสมอ เก็บกดเล็กน้อย และอาจารย์ใหญ่ก็ไม่สามารถเห็นฉันได้ด้วยซ้ำ เป็นไปไม่ได้ที่จะปกป้องเพื่อฉัน ยังมีข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับการสังหารลีเทียนเฮน ซึ่งต้องมีการตรวจสอบอย่างรอบคอบ ฉันต้องการสาวกคนนี้ออกไปไต่สวนก่อน เทียนเฮนเป็นสาวกที่ฉันสอนสำหรับการสอบสวน คุณไม่ต้องลำบากใจในการทำเพื่อฉัน แกว่าไงนะ ฮ่าฉันบอกว่านิกายหวูเฉินยังเป็นชื่อที่ไม่คาดคิดว่าชายชราที่มีตำแหน่งสูงจะทำให้สาวกภายนอกอับอาย นั่นใคร ใครกำลังพูดออกมาฮะ คุณคือลูกสัตว์อสูรวิญญาณที่เราเอากลับมาด้วย และคุณพูดได้ จะพูดให้ถูกก็คือ ฉันไม่ใช่สัตว์วิญญาณธรรมดาหรอกนะ เกิดอะไรขึ้น โหดทักษะพิเศษ การเปลี่ยนแปลงที่คุณสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ และใช้พลังวิญญาณเพื่อรักษาไว้ โอ้ช่างเป็นชุดอะไรที่แปลกเช่นนี้ เฮ้มันใช่จุดสนใจไหมเล่า แม้ว่าคุณจะพบเฟิงหยูผู้ก่อตั้งภูเขาชินหวุน ฉันจะเรียกอย่างสุภาพว่าเพื่อนเมื่อฉันเห็นเขา คุณกำลังพูดอะไรกับฉัน ณ เวลานี้ฉากนี้ต้องสงบลง ฉันอ่านข้อมูลของนิกายเฉินหวูก่อนหน้านี้ และเพียงแค่แปลงข้อมูลประจำตัวของพวกเขาเพื่อทำให้ตกใจ อย่ามาสามหาว แก อสูรร้าย แกกล้าจะใส่ร้ายบรรพบุรุษของนิกาย ก็นึกไว้แล้วอะนะ นั่นมันดาบของฉัน เมื่อไหร่กัน เคล็ดลับในตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นจี้พันดาว ดูเหมือนจี้พันดาว แต่พลังแข็งแกร่งกว่าอย่างเห็นได้ชัด มันอาจจะเป็น โดยไม่คาดคิด ลูกศิษย์ของฟางอยู่และหลานๆได้ฝึกทักษะที่เขามอบให้คนน่ากลัวเช่นนี้ นิกายเฉินวูที่สง่างาม ฉันกลัวว่ามันจะถูกทำลายในมือคุณ รองนิกายฟางจิน อภัยให้ข้าด้วยผู้อาวุโส ท่านผู้อาวุโสกรุณานั่งที่ของท่าน นี่คือพื้นที่หลักของนิกายภายใน ฉันไม่คาดหวังว่าฉันลูกศิษย์ภายนอกจะได้มีโอกาส บู่เฟิงหยานอย่ายืนเฉยๆนั่งเร็ว เฮ้ลูกศิษย์นอกคนนี้โชคดีมากเลย เราไม่มีที่นั่งให้นั่งหัวหน้า หัวหน้ามีนามสกุลว่าฟาง เขาเป็นทายาทของฟางอยู่หรือไม่ มิกล้าหรอก คนรุ่นหลังเพิ่งเกิดขึ้น มีชื่อเดียวกับบรรพบุรุษ ฉันจำได้ว่าเมื่อเกมเริ่มหัวก็ตายไปแล้ว ชื่อของเขาเป็นเพียงประโยคหรือสองประโยคที่ถูกกล่าวขึ้นในงานบางอย่าง และเขาไม่ใช่คนสำคัญ ฉันไม่รู้ว่าทำไมผู้อาวุโสถึงมาที่นิกายของเรา ตามความทรงจำของเจ้าของเดิม สัตว์วิญญาณตัวนี้อ่อนแอเกินไป และถูกคนจากนิกายเฉินหวูจับมา แต่ความจริงอันนี้ฉันต้องไม่บอกใคร ใครจะไปรู้ ทั้งหมดนี่เป็นโทษสำหรับดีเทียนเฉิน และเขาไม่พอใจ บรรพบุรุษโปรดยกโทษให้เขาด้วย ลืมมันไปเหอะ ยังไงฉันก็สั่งสอนลีเทียนเฮนไปแล้ว บรรพบุรุษมีอารมณ์เช่นนี้ พี่ลีเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวจริงๆ ฉันบอกว่าทุกคนต้องตาย เฟิงหยานโชคดีแค่ไหน ความสามารถได้รับการสอนโดยบรรพบุรุษ เป็นการส่วนตัว สามารถอธิบายได้ว่าเป็นความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วแน่นอน เหตุผลหลักคือเฟิงหยานมีความสามารถมาก ในกรณีดังกล่าว ชายแก่รุ่นน้องผู้นี้ ขอเชิญให้ผู้อาวุโสอยู่ภายในนิกายของเราพักฟื้นชั่วคราว นิกายเราจะเคารพคุณอย่างแน่นอนในฐานะแขกผู้มีเกียรติ และปฏิบัติต่อคุณอย่างสุดใจเรา แล้วฉันจะไป เลิก รีบไปจัดสถานที่ให้ผู้อาวุโสทันทีอะโอ้ หัวหน้าที่พักของผู้อาวุโสได้รับการจัดเตรียมแล้ว เยี่ยม เจ้าลงไปได้แล้ว วันนี้ขอบคุณผู้คุมหลิวมาก ที่ให้เวลาและโอกาสฉัน จากนั้นฉันก็สามารถรักษาผู้อาวุโสในนิกายนี้ มันจะช่วยได้มากเลยในอนาคตข้างหน้า บูเฟิงหยาน ความสามารถของเธอโดดเด่นอย่างแท้จริง สูงกว่าลีเทียนเฮียนซะอีก ผู้อาวุโสเหมือนให้ความสนใจเธอ และในอนาคตเธอก็จะไร้ขีดจำกัดอย่างแน่นอนสำหรับบูเฟิงฮัวหลังจากที่สูญเสียลูกศิษย์ไป เขาอาจจะไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้ ผู้คุมกฎหลินต้องทำงานหนัก และจับตาดูเขาไว้ เกิดอะไรขึ้น ลงไปดูสิ ลิ้นกู ฉันคิดว่าคุณจะเป็นสุนัข คุณอยู่ตรงหน้าฉันทั้งวัน ทรยศฉันอย่างลับๆ เฟิงบูหัว เผาปีศาจ
เป็นไงล่ะ รู้สึกถึงความน่าเกรงขามของเผ่าปีศาจไหม ใช่แล้วใช่แล้วกิกี้
ดูไอ้คนที่มันนอนตายอยู่ตรงนั้นสิ <laughs> พวกแกอย่าเข้ามานะ
ตายซะเหอะ
ได้ยังไง แกทำอะไรอยู่มานี่สิ พี่สาวโจฝากคุณดูสถานการณ์ของคนคนนั้นหน่อยนะ คนที่นอนคุยกับรากมะม่วงอยู่ตรงนั้นน่ะ
ได้เลย
เฮ้ เธอคนนี้เป็นศิษย์ภายนอกไม่ใช่หรือ เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง สงสัยไอ้นี่มันไม่รู้ จงแสดงความเคารพให้กับน้องสาวของพวกเรา เข้าใจไหม ใจเย็นพระพี่ชาย มันขึ้นอยู่กับผู้อาวุโสเหมินและน้องสาวเฟิงหยานที่จะรวบรวมทุกคนเพื่อมาต่อสู้กับปีศาจ ถ้าไม่อยากตายก็แค่ดูแลปากแกให้ดีๆ
พระผมจะระวังครับ
ฉันไม่ได้คาดหวังว่าการแปลงร่างจะใช้พลังงานมากขนาดนี้ โอ้ยราวกับร่างกายจะถูกฉีกออกเลย
ตายแบบ
อะไร มันคือที่พักของหัวหน้านิกาย ฟางจิน ความสามารถที่อ่อนแอของแก สมควรที่จะเป็นหัวหน้านิกายด้วยเหรอ พวกเขาส่งเฉินหวูมาไว้ในมือคุณ เพียงแค่ตาบอด ใช่ ฉันไม่มีความสามารถมากพอในการเป็นผู้นำของนิกาย แต่ถึงแม้ว่าฟางจินคนนี้จะต้องตาย ฉันก็จะไม่มีวันสมรู้ร่วมคิดกับปีศาจอย่างแกหรอก อย่าลืมสิ ข้างหลังฉันเหลือผู้เฒ่าอีกตั้งสองคน ทั้งหมดต้องตายด้วยน้ำมือของปีศาจ ฮะ น่ารำคาญ แกพูดมากเกินไป หัวหน้านิกาย ไอ้สารเลวเอ้ย ฉันไม่สามารถเอาชนะมันได้เลย จี้พันดาว สร้างความสับสนให้กับความงาม เปล่งประกายราวกับไฟ อยู่ที่ไหนสักแห่ง ผู้อาวุโสเหมือนกำลังชี้แนะข้า จี้พันดาวสว่างเกินไป เริ่มต้นอย่างสดใสในภาคตะวันออก อายุยืนยาวในฝั่งตะวันตก แค่ตอนนี้